ครับ สวัสดีครับ ก็เจอกันกับบรรยากาศภายในสวนอีกเช่นเคยครับ เป็นบรรยากาศช่วงเช้าๆ ของวันศุกร์ที่ 19 เดือนพฤษภาคม 2566 ครับ ร่องน้ำที่ผมฉาบปูนไว้ตรงนี้ก็ ส่วนพื้นส่วนด้านข้างเสร็จแล้วครับ แต่เหลือแต่งขอบอีกนิดๆ หน่อยๆ ครับ ให้สวยงาม ผมรอน้ำฝนไม่ไหวครับ ฝนน่าจะหมดแม็กไปแล้วครับ ตอนนี้เหลือแต่ความร้อนครับที่เข้ามาแทน ตอนแรกก็ว่าพอทำเสร็จก็ให้ฝนครับ ตกลงมาแล้วก็ให้น้ำฝนขัง จะได้ทดสอบว่าจะกักน้ำอยู่หรือเปล่าครับ ที่ทำไว้ แต่ตอนนี้รอไม่ไหวครับ ก็เลยเปิดน้ำก๊อกที่บ้านนั่นแหละครับ มาใส่ไว้ก่อนครับ เอาไว้ทดสอบครับ <laughs> ร่องน้ำที่ถัดไปจากนี้ก็ยังรกๆ อยู่ครับ ยังไม่ได้ทำการปรับปรุงครับ ก็จะค่อยๆ ทยอยทำไปทีละจุดครับ ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรครับ เสร็จเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นครับ ส่วนร่องตรงนี้ผมก็เริ่มจะมารื้อกิ่งไม้ใบหญ้าออกไปแล้วครับ ที่รกๆ แล้วก็เริ่มเอาจอบมาขุดปรับแต่งร่องให้มันเรียบครับ เพื่อที่จะเอาผ้ายางมาปูแล้วก็ฉาบปูนต่อไปครับ ส่วนตรงนี้ที่ปรับแต่งร่องให้มันเรียบแล้วก็เอาพลาสติกเก่ามาปูครับ แล้วก็ลองเอาน้ำมาใส่ทดสอบไว้ว่ามันกักน้ำอยู่หรือเปล่า ก็เมื่อวานครับตอนเย็นก็ใส่ไปเต็มเปี่ยมเลยครับ แต่ว่าพอเช้ามาก็รู้สึกว่าระดับน้ำมันก็ลดลงไปเยอะพอสมควรครับ ก็แสดงว่าพลาสติกมันน่าจะมีรอยรั่วซึมครับ เป็นรอยเล็กๆ น้อยๆ จากการทิ่มของกิ่งไม้ หินดินแข็งๆ ที่ผมปูไว้ก่อนหน้านู้นครับ ก่อนที่ผมจะรื้อครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมก็จะลงทุนอีกทีนะครับ อาจจะหาซื้อพลาสติกมาปูทับอีกชั้นหนึ่งครับ เพื่อที่จะไม่ให้มันซึมเยอะเกินไปครับ แล้วก็ฉาบปูนโปะลงไปอีกชั้นหนึ่งครับ ก็คงจะกักน้ำได้ดีพอสมควรครับ ก็จะค่อยๆ แก้ไขไปเรื่อยๆ ครับ ความผิดพลาด บางคนเขาอาจจะไม่ทำแบบผมก็ได้ครับ เพราะว่ามันยุ่งยาก แต่ว่าผมก็ทำแบบนี้แหละครับ เป็นความสุขของตัวเองครับที่ได้ทำครับ ดีมั่งไม่ดีมั่งก็ขอให้ได้ทำครับ <laughs> ครับ ก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับ ที่เข้ามาติดตามรับชม ความสุขที่ได้จากการแสวงหาชื่อเสียง ลาภยศเงินทองบางทีอาจเป็นเพียงแค่มายาครับ แล้วความสุขที่แท้จริงอยู่ที่ไหน อยู่ภายในและอยู่ใกล้ๆ ตัวเราครับ ตราบใดที่โลกยังไม่หยุดหมุนแล้วชีวิตยังต้องดำเนินต่อไป ทุกๆ สิ่งที่มีอยู่มากมายล้วนแล้วต้องกลายเป็นอดีตครับ ขอรู้จักความพอดี ไม่ซีเรียสกับชีวิต และอย่าไปยึดติดมากเกินไป อะไรๆ ก็ดูดีไปหมด สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขออำลากันเพียงเท่านี้ครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดี มีความสุขแล้วก็จงรวยทุกๆ ท่านครับ สวัสดีครับ